คุณเคยลองจินตนาการไหม ถ้าตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าบนเกาะทั้งเกาะ มีเพียงคุณคนเดียว คุณจะทำอย่างไร และถ้าบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่จินตนาการ ไม่ใช่เรื่องแต่ง และไม่ใช่พล็อตภาพยนตร์ แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบนโลกของเรา คุณจะเชื่อไหม วันนี้เราจะพาคุณไปค้นหาเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่เพียงลำพังบนเกาะแห่งหนึ่ง ท่ามกลางมหาสมุทรกว้างใหญ่ ไม่มีผู้คน ไม่มีครอบครัว มีเพียงเธอ และธรรมชาติอันโหดร้ายรอบตัว เรื่องราวของเธอคือหนึ่งในตำนานความโดดเดี่ยวที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ Juana Maria ผู้หญิงโดดเดี่ยว แห่งเกาะซานนิโคลัส
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สอดรู้สอดเห็น ที่นี่เราจะพาคุณไปไขปริศนา ค้นหาความลับ และเรื่องราวน่าตื่นเต้นทั่วโลก กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวที่เราจะสอดรู้สอดเห็นไปด้วยกันนะคะ เกาะซานนิโคลัส ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ห่างจากชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย ประมาณ หกสิบเอ็ด ไมล์ หรือ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร เกาะซานนิโคลัสเป็นหนึ่งในกลุ่มเกาะทั้งหมด แปด เกาะของ Channel Islands มีขนาดยาวประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร และมีพื้นที่ราว สามสิบหก ตารางกิโลเมตร เกาะเล็กๆ กลางทะเลห่างไกลแห่งนี้ เดิมทีเป็นที่อยู่อาศัยของชาวพื้นเมืองเผ่านิโคเลนโย ซึ่งอยู่บนเกาะนี้มายาวนานหลายชั่วอายุคน ชาวพื้นเมืองอาศัยการจับปลา ทำประมง และเก็บของป่าตามทรัพยากรธรรมชาติเพื่อดำรงชีพ ตามบันทึกประวัติศาสตร์ก่อนการอพยพ ชาวเผ่านิโคเลนโย มีจำนวนประชากรประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คน พวกเขามีวิถีชีวิตเรียบง่าย และอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน แต่ความสงบนี้ไม่ได้ยืนยาวนัก
ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เกาะซานนิโคลัสเริ่มเป็นที่ดึงดูดความสนใจของพ่อค้าและนักล่าสัตว์ทะเลจากยุโรปและอเมริกา การเข้ามาของชาวต่างชาติเหล่านี้นำมาซึ่งความรุนแรงและความไม่แน่นอน ชาวนิโคเลโนเสี่ยงต่อการถูกโจมตีและทรัพยากรถูกคุกคาม นอกจากนี้ การติดต่อกับชาวต่างชาติยังนำมาซึ่งโรคระบาดใหม่ๆ ซึ่งชาวนิโคเลโนไม่มีภูมิคุ้มกัน ทำให้ชีวิตบนเกาะกลายเป็นสิ่งที่เสี่ยงต่อการสูญเผ่าพันธุ์ ด้วยความกังวลทั้งเรื่องความปลอดภัยและโรคระบาด รวมถึงความต้องการควบคุมประชากรพื้นเมืองเข้ากับชุมชนบนแผ่นดินใหญ่ ในปี หนึ่งพันแปด ร้อยสามสิบห้า รัฐบาลแคลิฟอร์เนียจึงได้เข้ามาอพยพชาวนิโคเลโนทั้งหมดไปยังแผ่นดินใหญ่ ขณะที่ทุกคนถูกพาออกจากเกาะ แต่มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่า Juana Maria กลับถูกทิ้งไว้บนเกาะเพียงลำพัง
ทำไม Juana Maria ถึงถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง มีบันทึกหลายฉบับให้เหตุผลแตกต่างกัน บางแหล่งกล่าวว่า เธอไม่ได้อยู่บนเรือในเวลาที่การอพยพเกิดขึ้น อาจเพราะกำลังช่วยครอบครัวหรือญาติที่อยู่ห่างจากหมู่บ้าน ทำให้เธอถูกพลาดจากการนับจำนวนผู้ที่จะขึ้นเรือ บางแหล่งเชื่อว่า เธออาจตั้งใจหลบซ่อนบนเกาะด้วยเหตุผลส่วนตัว บางทีอาจไม่ต้องการทิ้งบ้านเกิด หรือกลัวการเปลี่ยนแปลงชีวิตบนแผ่นดินใหญ่ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด ผลลัพธ์ก็เหมือนกัน คือ Juana Maria ต้องอยู่เพียงลำพังคนเดียวบนเกาะ ท่ามกลางมหาสมุทรกว้างใหญ่ หลังจากที่ทุกคนอพยพออกจากเกาะไปหมด Juana Maria ต้องเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดด้วยตัวเอง ต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวและธรรมชาติอันโหดร้าย ชีวิตประจำวันที่ดูเรียบง่ายสำหรับใครหลายคน กลับกลายเป็นความท้าทายอันยิ่งใหญ่สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องอยู่เพียงลำพัง ไร้คนพึ่งพิง ทุกเช้า เธอเริ่มต้นด้วยการหาอาหาร จับปลาในชายฝั่งหรือดักสัตว์ทะเล เก็บพืชพื้นเมือง ผลไม้และของป่าเพื่อเก็บไว้กิน ทุกมื้อต้องระวังแผนและใช้ความรู้จากธรรมชาติ เธอสร้างที่พักชั่วคราวจากไม้ กิ่งไม้ และวัสดุธรรมชาติ เรียนรู้วิธีจุดไฟ ทำอาหาร และรักษาความอบอุ่นในคืนที่หนาวเย็น เฝ้าระวังสัตว์ป่า และพายุทะเลที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตของเธอ เธอต้องดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีร้านขายยาใกล้ๆ แต่ Juana Maria ก็สามารถปรับตัวได้อย่างอัศจรรย์ เธอเรียนรู้วิถีชีวิตของเกาะ และใช้ความรู้จากอดีตเพื่อสร้างชีวิตอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง
เมื่อเราฟังแบบนี้ หลายคนอาจสงสัย เธอไม่เหงาบ้างหรอ ไม่กลัวหรอที่อยู่คนเดียวบนเกาะ ในมุมมองของนักจิตวิทยาบอกว่า มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม การอยู่คนเดียวในระยะเวลานานๆ อาจส่งผลต่อทั้งร่างกายและจิตใจ ความโดดเดี่ยวแบบนี้สามารถทำให้เกิดความเครียดสะสม การคิดวนไปวนมา และอารมณ์เศร้า แต่ความเหงาไม่จำเป็นต้องเกิดบนเกาะ ในเมืองใหญ่หลายคนประสบกับปรากฏการณ์ที่นักวิจัยเรียกว่า loneliness epidemic ชีวิตที่เร่งรีบและความสัมพันธ์ที่ตื้นเขินทำให้คนจำนวนมากรู้สึกโดดเดี่ยว แม้รอบตัวจะมีคนมากมาย สำหรับ Juana Maria กลับมองว่าการใช้ชีวิตแบบสันโดษบนเกาะ มันคืออิสระที่หาไม่ได้จากที่ไหน ความสงบจากธรรมชาติ เสียงคลื่นและสายลม คือคำตอบที่ทำให้เธอเลือกอยู่ที่นี่ต่อไป
Juana Maria อยู่คนเดียวบนเกาะนาน สิบแปด ปีเต็ม เธอสามารถปรับตัวจนอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างสมดุล เรียนรู้ทุกเส้นทางบนเกาะ รู้จักสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ และสร้างวิถีชีวิตที่แข็งแกร่งและอิสระอย่างแท้จริง ความแข็งแกร่งของเธอไม่ได้วัดจากอาวุธหรือกำลังร่างกาย แต่จากความอดทน ความเฉลียวฉลาด และการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม กัปตันจอร์จไนดิเวอร์ และลูกเรือได้ออกไปเก็บกวาดเกาะ และพบกับเธอครั้งแรก Juana Maria กลายเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายของเผ่านิโคเลนโย เธอถูกนำตัวขึ้นเรือและถูกพามายังซานตาบาบารา ในแคลิฟอร์เนีย เมื่อมาถึงแผ่นดินใหญ่ Juana Maria ต้องปรับตัวกับโลกใหม่ทั้งหมด เธอไม่ได้พูดภาษาเดียวกับคนรอบข้าง และต้องพึ่งพาการสื่อสารด้วยท่าทางและสัญลักษณ์ เธอถูกดูแลโดยครอบครัวอุปถัมภ์และนักสำรวจ ที่สนใจเรียนรู้เรื่องราวของเผ่านิโคเลนโย อย่างไรก็ตาม ความโดดเดี่ยวในอดีต และการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างฉับพลัน ส่งผลต่อสุขภาพของเธอ
Juana Maria มีชีวิตอยู่บนแผ่นดินใหญ่ได้เพียงประมาณ เจ็ด สัปดาห์เท่านั้น เธอเสียชีวิตด้วยโรคบิด หรือโรคติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร ซึ่งคาดว่าเกิดจากการที่ร่างกายอ่อนแอ และไม่คุ้นชินกับอาหารและเชื้อโรคบนแผ่นดินใหญ่ แม้ชีวิตของเธอจะสั้นบนแผ่นดินใหญ่ แต่เรื่องราวของเธอ การอยู่รอดคนเดียวบนเกาะกลางมหาสมุทร กลายเป็นตำนานที่เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้
เรื่องราวของ Juana Maria ผู้หญิงคนสุดท้ายของเผ่านิโคเลนโย ที่อยู่เพียงลำพังคนเดียวบนเกาะนานถึง สิบแปด ปี สอนให้เราเข้าใจว่า แม้ต้องเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากเพียงใด มนุษย์ก็ยังสามารถก้าวผ่านไปได้ ด้วยความอดทน ความเข้มแข็ง และความสามารถในการปรับตัว พร้อมทั้งสร้างความหมายให้กับชีวิตของตนเอง แล้วคุณล่ะ ถ้าให้คุณอยู่บนเกาะที่มีคุณเพียงคนเดียว คุณจะทำได้ไหม และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง สอดรู้สอดเห็น รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกเรื่องก่อนใคร